ตอนนี้รถติดรถติดมาซื้อ ของทำบ้านนะคะ
Müsst mir sagen, wo wir jetzt hin müssen. Hier links, oder?
Cut out here, cut out, cut out here ไอ้จ้ะ รถติดเหมือนกรุงเทพเลยจ้า <laughs> รถติดเหมือนกรุงเทพเลยจ้า My God ฉัน zwanzig Minuten ยี่สิบนาทีหยุดอยู่ตรงนี้อ่ะโอ้ย
ใส่คอร์สฟันปาง
ฮะ
Würstchen kaputt.
กับพูดเพื่อน
Würstchen, Würstchen kaputt. ใส่กอกมันปัง
อืม เพื่อนพามาเพื่อนบอก เพื่อนใจดีนะ ต้นไม้กำลังแตกแตกออกนะคะ สวยไหมคะ หน้าร้อนนะจ๊ะ หน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนนะจ๊ะ ดูสิคะ รถติดออฟเฟนบัก ออฟเฟนบักไคสไล
ไม่สนุก Offenbach. ไม่ดี
ได้พูดไหมนี่ ปริไซ
ไม่ดี
เชิญบอมเฮียคุกมา หน้าร้อนแดดออก Wenn du kommst da an an der Seite, ja?
Links.
Ja, ne, ne? Nein, noch nicht, noch weiter. รถติด รถติด ออฟเฟนบักสร้างตึกใหม่
รถติ๊กรถติ๊กตะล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 ะ
<laughs> เพื่อนขับรถให้นะจ๊ะ พามาซื้อของทำบ้าน เบ้าหมาก หน้าร้อนหน้าเที่ยวหน้าดูนะคะ สวยงามต้นไม้ สองข้างทางต้นไม้กำลังออกใบนะคะ ใบแตกยอดอ่อนๆ ใบแตกยอดอ่อนๆนะคะ <coughs> เมืองเออสตัดออฟเฟนบัก Da hochgehen kann fahren, ja? Oder?
Links.
Kann links fahren, ne?
Ja, klar.
Okay.
รถติดรถติด
Absolute Wahnsinn.
รถติด นี่เล
Absolute Wahnsinn.
น
Überhaupt, das ist nicht Läden, my Put.
อันนี้เลน
My Put.
อ่า
Hm.
ดอกไม้ต้นไม้ออกเขียวสวยงามแดดออกอากาศดีนะจ๊ะแต่ลมแรงนะคะ ลมแรงแรง ตรงนี้ก็จะคนที่จะมาช้อปปิ้งกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ตึกสูงๆตรงนี้ค่ะเป็นในเมืองนะคะในเมืองโอเฟนบัก รถเมล์ค่ะรถเมล์ประจำทาง ปอยูแบร์ใครไม่สบายรถโรงพยาบาล ต้นไม้กำลังออกดอกนะคะ ลมแรงมากเลยข้างนอกเดินตัวปลิวกันเลย รถติดมากเลยวันนี้ดูลมสิคะลม ต้นไม้ปลิวเลย Starker Wind ติดจังเลยรถที่นี่รถติดฮะ ต้นไม้ใหญ่มากค่ะหลายปี
Links? Geradeaus?
I cut out und dann du oben gehen. Wenn wenn Lampe vorbei, dann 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 äh, leg an der Seite, ja? Noch hier vorbei.
Dann hochgehen. Nein, noch weiter, ne? Noch cut out. Ja, und dann hier. Wir fahren Hanau Landstraße. Da oben. Oben hier, up, up, ja.
Da steht Fechenheim.
Ja, ja, genau. Hier น้ำแม่น้ำไม้นะคะ
Aber zum Kaiserlei ging's nach links.
Ja, gehen da. นี่ใครสไลด์
Okay. Okay.
เฮียตรงนี้แม่น้ำไม้นะคะ แม่น้ำไม้ค่ะ คนก็จะมาเดินเล่นกัน โอเฟนบักโอเฟนบักเขามาตรวจโรคโควิดกันตรงนี้โควิด test ติดจังเลยรถ รถติดจังเลยเฮียแม่น้ำเฮียแม่น้ำนะคะ แม่น้ำไปถึงไม้
Ah, แม่น้ำไมน์
ไปถึงแม่น้ำไม้ที่ถึงในเมืองนะ ในฟรังก์เฟิร์ตเลยนะจ๊ะ นี่ตรงนี้โอเฟนบักนะคะเชิญนะ
So, so.
โอ้ยต้นไม้กำลังออกใบอ่อนๆสวยมากค่ะ Schön เนาะ Baum Hier Erdbeer Erdbeer
Hm.
เนี่ยสวนสวนสตรอเบอรี่
Links oder was?
Cut out und dann da ja สตรอเบอรี่
Ja.
hier ich weiß schon ich komme hier เป็น er fertig สวนสตรอเบอรี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้มันสุกแล้วจะมาเก็บ เดี๋ยวจะมาเก็บนะคะ Hier Schlag Schlag โรงฆ่าหมูอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย Schlag โรงฆ่าสัตว์ จากนะ วามนะ
Sonnenbrille.
Wo Sonnenbrille bei dir?
Ja, das ist bei dir.
Kannst du nehmen bei mir hier? เอานี่
Seh nix.
Sauber machen. <laughs> Die hier Diskothek. Die weißt du, die Früh Diskothek. Die da Diskothek, oder?
Nee.
Vorher nicht mehr da. Schon kaputt gemacht.
Genau.
Ja?
Äh,
Nicht mehr, ja?
was ist denn noch oder was, du Vollhonk? Hast du das gesehen?
Mhm. Die hier, die hier kann fahren, ne. Hier nicht fahren. Warum geht nicht mehr fahren jetzt? โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ดูทางก่อนนะคะ บ๊ายบาย